พลัดเก่าด้วย
รถติดยาวเหยียดเลยทุกคน งานเงาะ เทศกาลงานเงาะ นาสาร วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้า มาเที่ยวกันเด้อ เทศกาลงานเงาะ มีของช็อปของชิมของกินเยอะแยะมากมาย แม่ค้าเพียบ เป็นพันๆเจ้า เป็นพันเลยนะ ล้นออกมาจนถึงข้างนอกเนี่ยแม่ค้าน่ะ เห็นไหม
ประจำปีปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
แดดเปรี้ยงตอนเย็นอีก ฝั่งโน้นก็โล่งอยู่นะ ไม่เห็นไอ้นั่นมันติดเพราะอะไรรถเนี่ย ดู
อยู่แถวนี้คนจอด คนมาจอดเที่ยวงาน
อ๋อ มันจอดเพราะว่ามัน มีจอดสองฝั่งไงรถมันก็เลยขี่ช้าเออ
จอดได้รถนี่รถเข็นได้เออนี่คันนี้จอดตรงนี้
รถเก๋งมันง่ายแต่เรารถยาว จอดลำบาก
นี่จอดได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้หรอกหัวโค้ง ห้ามจอดเห็นไหมรถขึ้นไป เดี๋ยวก็โดนล็อกล้อเลย
ไปเดินไอติมเลยนะไปเดินกลับมา
อืม อืม
ไปเดินมาทางสะพาน เราจะเข้ามาเนี่ยเข้ามาหน้างาน